ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง Tip and Trick ของ Windows 7 นะฮะ ที่ไม่มีใครเขารู้กันนะฮะ หรือรู้ก็น้อยนะฮะสำหรับ trick ที่ 7 นะฮะ คือเราไม่สามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์เป็นทุกชื่อได้นะฮะ อย่างเช่นมันจะมีชื่อสงวน ก็คือชื่อสมมุติว่า CON นะฮะ ไม่สามารถตั้งได้ เพราะว่ามันย่อมาจากคอนโซลนะฮะ ชื่ออย่างเช่นAUX auxiliary ก็ไม่สามารถตั้งได้เช่นกันนะฮะ ชื่อสงวนแบบเต็มๆแบบทุกๆคำนะครับ ผมจะขึ้นไว้ทางหน้าจอนะฮะแล้วก็ใส่ไว้ให้ทาง description ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ส่วน trick ต่อไป trick ที่ 6 นะฮะ ก็คือเราสามารถใช้ CON นะฮะที่ได้อธิบายไว้ใน trick ที่แล้วนะฮะ ก็คือเราสามารถใช้คอนโซลโดยกด Windows R นะฮะ แล้วก็พิมพ์ cmd ขึ้นเข้าไปใน command prompt นะฮะ แล้วเราก็จะพิมพ์ว่า cd cd slash ก็คือไปที่ root นะฮะ แล้วเราก็จะ cd ไปที่โฟลเดอร์ x7d ของเรานะฮะ แล้วทีนี้เราก็จะพิมพ์ว่า copy นะฮะ แล้วก็ con console นะฮะ แล้วก็ไปที่ชื่อไฟล์ชื่อว่า test.txt นะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาพิมพ์อะไรก็ได้นะฮะ ลงไปใน console ก็คือ hello bar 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 นี่คือการ test นะฮะ แล้วทีนี้เราก็จะพอเราพิมพ์มั่วๆเสร็จแล้วฮะ เราก็จะพิมพ์มั่วนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วให้กด Ctrl Z นะฮะ แล้วกด Enter นะฮะ มันจะสร้างไฟล์ชื่อว่า test.txt ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้นะฮะ แล้วก็จะเป็น text เหมือนในคอนโซลทุกอย่างเลยนะครับ ส่วน trick ต่อไป trick ที่ 5 นะฮะ คือการเติม gap ไว้ในช่อง taskbar ด้านล่างนะฮะ ก็คือเราสร้าง text document ใหม่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจาก text document เป็น bar แล้วก็ .exe นะฮะ ก็คือต้องเป็น .exe นะฮะ แล้วเราก็ลากลงไปด้านล่างนะฮะ หลังจากลากเสร็จแล้วนะฮะ เราก็คลิกขวาที่นั่น แล้วก็คลิกขวาอีกทีนะฮะ เลือก property นะฮะ ต่อจากนั้นก็เลือก change icon นะฮะ กดโอเคนะฮะ แล้วเราก็จะเลือกไอคอนที่มันว่างเปล่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดโอเคอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราก็จะมีช่องด้านล่างแล้วนะฮะ ซึ่งสามารถเอาไว้ใช้จัดเรียงไอคอนได้นะฮะ ต่อมาในอันดับที่ 4 นะฮะ อันนี้เป็นบั๊กนะฮะ บั๊กจาก Windows นะฮะ คือเวลาเรา unlock taskbar นะฮะ จากติ๊กออกติ๊กออก lock taskbar นะฮะ แล้วเราก็ดึงขึ้นไปให้สุดนะฮะ กดที่ปุ่ม Windows นะฮะ เราจะเห็นว่าตัวเราหายไปนะฮะ ตัวรูปเราหายไปนะฮะ จากนั้นเราล็อกอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราก็จะรูปหายไปเลยนะฮะ วิธีแก้นะฮะ เราก็จะไปคลิกขวา property นะฮะ ให้มันเป็นเหมือนเดิมนะ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นด้านไหนก็ได้นะ กด apply แล้วก็เปลี่ยนกลับมาด้านล่างเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้รูปเราก็จะมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นบั๊กนะครับ ต่อมาในอันดับที่ 3 นะฮะ อันนี้ก็เป็นบั๊กเช่นกันนะฮะ คือเรากด Windows R นะฮะ เปิดหน้าต่าง Run ขึ้นมานะฮะ ปึ๊บขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็ เปิดControl Alternate Delete Control Shift Delete หรือว่าเปิด Start Task Manager นั่นเองนะฮะ หาหน้าต่าง Run นะฮะ คลิกขวานะฮะ คลิกขวาแล้วก็กด Maximize นะฮะ มันจะทำให้หน้าต่าง Run นะฮะ เต็มจอนะฮะ ซึ่งเป็นบั๊กอีกอย่างหนึ่งสำหรับ Windows นะครับ ต่อมาในอันดับที่ 2 นะฮะ ก็คือตอนนี้เป็น trick ของ Calculator นะฮะ หรือว่าเครื่องคิดเลขนะฮะ เปิด Run ขึ้นมาพิมพ์ CALC นะฮะ ไปที่เครื่องคิดเลขนะฮะ เราพิมพ์ 4 พิมพ์ 4 นะฮะ แล้วก็ไปที่ square root นะฮะ ก็คือ 2 นะฮะ2คูณ2เท่ากับ 4 ทีนี้เราเอาไปลบ 2 นะฮะ ควรจะเท่ากับ 0 แต่นี่มันออกเป็นลบ 8.164 บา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 นะฮะ อันนี้เป็นบั๊กเครื่องคิดเลขนะครับ ต่อมาในอันดับแรกนะฮะ คืออันดับที่ 1 นะฮะ เป็นบั๊กของ Microsoft Word นะฮะ บั๊กนี้ทีมงาน Microsoft ไม่สามารถอธิบายได้นะฮะ ว่ามันมาได้ไง ให้พิมพ์เท่ากับ rand นะฮะ เปิดวงเล็บ 99 นะฮะ คอมมา 100 นะครับ ปิดวงเล็บแล้วกด enter ครับ มันจะมีประโยคประหลาดๆขึ้นมานะฮะ ซึ่งไม่รู้เป็นมาจากไหนนะฮะ บั๊กนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญนะฮะ โดยใครก็ไม่รู้นะฮะ โดยทีมงาน Microsoft ก็ออกมา confirm นะครับว่าไม่รู้มันมาจากไหนนะฮะ ไม่สามารถไม่ใช่ไม่สามารถแก้ได้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะฮะ ก็เอาไปลองเล่นที่บ้านได้ฮะ นี่คือ 7 บั๊กสำหรับ Windows 7 นะฮะ ก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะฮะ เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้คลิปแบบนี้อีกก็ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะฮะ อันนี้ก็เอาไปทำเป็นรายงานหรืออะไรก็ได้นะเอาไปส่งครูเอานะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ